เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BBQ GAMER อีกครั้งนะครับผม โดยในวันนี้ผมก็มีข่าวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งข่าวนี้ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับพวกเราทุกคนเลยที่เล่นเกม Pokemon Unite นะครับผม หลายๆคนเห็นหน้าปกก็คงจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะ เอา intro มา จากข้อมูลล่าสุดทางช่อง Twitter ของ celebi.net เนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกไว้ว่าจะมีกิจกรรมพิเศษให้เราทำภารกิจในเกม Pokemon Unite ในวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้นำภารกิจอันนี้นะครับ มาแลกการ์ด Espeon หรือว่า เอฟี แบบฟรีๆนะครับผม จัดไปเลยนะครับ ก็เป็นไปตามคาดที่ผมได้คาดเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยเขาไม่ทำให้พวกเราผิดหวังจริงๆนะครับ และในวันที่ 16 ก็จะมีการเปิดขายชุดของ เอฟี ด้วยนะครับผม เป็นชุดโปเกบุกินะเป็นสไตล์คล้ายกับบัสทอยในซีซั่นนี้เลยนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่ามันมีกิจกรรมจริงๆ เพื่อแลกตัวนี้นะ อ้าว ภาพใหญ่ๆมาอีกทีนึงเลย จากภาพก็จะเห็นว่ามีกิจกรรมให้แลกเอฟี่นะครับ ระหว่างวันที่ 16 พฤษภาจนถึงวันที่ 13 มิถุนายนนะ โดยภารกิจตรงนี้ยังไม่รู้นะครับว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง แต่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมภายในเกมนั่นเองนะครับ ซึ่งจากก่อนหน้านี้ที่มันมีภารกิจรับโปเกมอนแบบนี้มา มันก็ไม่ยากนะครับ สามารถรับได้ทุกคน และจำนวนเพชรที่เป็นจำนวน 575 เพชรที่หลุดมาก่อนหน้านี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่อยากทำกิจกรรมแล้วก็อยากได้ตัวนี้มาเล่นก่อนใคร ก็จำเป็นที่จะต้องเสียเงินเติมเพชรมาซื้อนั่นเองนะครับ ตัวเราก็จะได้เล่นก่อนใครเลยนะ โอเค ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงดีใจเหมือนกับผมใช่ไหมครับ เราก็จะได้เก็บเงินไว้ซื้อตัวใหม่หรือไม่ก็ตัวเก่าที่เราอยากได้เนี่ยก็เก็บเงินไปซื้อกันนะครับผม โอเค และคลิปนี้ผมก็ขอฝากข่าวสารดีๆไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ครับ